จริงหรือเค้ก
พี่โจ๊กพี่โจ๊ก ผู้ที่ยื่นคำขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละ 600 บาท ต้องสมัครบริการพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารที่มี เพื่อเป็นช่องทางการรับเงิน จริงหรือเค้กคะ
จริงครับ ปัจจุบันการลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้กำหนดให้ผู้ที่ลงทะเบียน ต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับบัญชีธนาคารที่ต้องการรับเงินในทุกๆเดือน โดยช่องทางการผูกพร้อมเพย์สามารถไปติดต่อการผูกพร้อมเพย์กับธนาคารที่ต้องการรับเงิน หรือผูกพร้อมเพย์ผ่านแอปพลิเคชันโมบายทางโทรศัพท์มือถือ ทั้งนี้ลงทะเบียนแล้วอย่าลืมไปผูกพร้อมเพย์กันด้วยนะครับ